นี่ฮะ ปล่อยมันตีจนเหนื่อยเลย นะครับนี่คือ ผลงานนะครับ สายพันธุ์ไก่ต่อแล้วก็คืนดักไก่ป่านะครับ ทางซุ้มชนพัดสอนของเรา นะฮะฝากติดตามด้วยนะครับลูกค้า ท่านใดนะฮะที่ยังสนใจสายพันธุ์ไก่ต่อนะครับไว้สำหรับปีหน้านะฮะ ปีนี้ก็คงจะไม่ทันละเพราะว่า รุ่นโตๆก็คือ จำหน่ายออกไปหมดแล้วครับตอนนี้ก็คือเหลือแต่ รุ่นหลังๆนะครับยังเป็นรุ่นเล็กอยู่เลย อนุบาลให้โตกว่านี้ก็ จะได้จำหน่ายได้ละประมาณ3 เดือน 4 เดือน ฝากไว้นะครับ ลูกค้าที่จอง ลูกเจ้ารุ่งอรุณ ก็คือเดี๋ยวผมจะจำหน่ายให้นะครับก็ประมาณเดือนเมษา นะครับ เดือนเมษาก็น้อยครับมีชุดเดียว ฮะ ชุดหลังๆก็รอไปก่อนแล้วกันนะครับลูกค้าใจเย็นๆนะครับได้กันทุกคนครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ